โอเคผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ใน map Find the Bottle YouTuber Edition นะครับผมมีการอ่านเล็กน้อย อ่ะบูม
อืม
จัดการเลยที่เหลือ วิธีการเล่นเหลืออะไรเนี่ย
ผมใช่ไหม
อ่ะฮะ
ให้เล่นในพีฟูแล้วก็เล่นใน
ใช่
Adventure Mode ปรับครบหมดแล้วแหละ
ปรับมาแล้ว
ใช่เลือกข้ามไป แบบหาปุ่มอ่ะหาปุ่ม
วิธีการเล่นนะครับผม
แล้วก็ข้างหลังคุณ
กดไงมันบอกว่ากดแล้วก็อ่านด้านหลังคุณอ่านแล้วนะครับผมอ่ะ
อืม อ่านเราอ่านก่อนจะมานั่งนี่พี่
<laughs>
ยูทูบเบอร์เราเขาชอบก็คือ
Passion Play ครับผมคนแรกแล้วก็เจโรมี่ไหม
เนี่ย เจเรมี่แล้วก็
บาจาน
อาจารย์นะพีพีของต่างประเทศ
วิกสตาร์ ใช่ครับผม
แล้วก็สปาร์เคิลไอดอลผมไอดอลผมเนี่ยไอดอลผม
เยเอาเรื่องวะ
เนี่ยไอดอลผมไอดอลผมเนี่ยกัปตันสปาร์เคิล
เนี่ยเขาบอกอะไรเนี่ย ขอให้คุณโชคดีในการเล่น
มีแก นี่คนสร้างคือ
begin ง่ายๆเหรอ
Let Game Frame Let Game Frame ฟิล์ม
โอเค
Let Gamer ฟิล์ม
สามารถไปดูเขาได้นะครับผม
ไป
อ่ะ มาปึ๊บ
พอแล้วกด
เอ้า มาครับผม ไอดอลผมแล้วครับผม
เฮ้ย
คนแรกครับผม
นี่มัน ไอ เอ
Passion Play
ลาวา
ไอ creeper แดง
พิปเปอร์หัวแดงเดี๋ยวผมปิด auto jump แล้วเนี่ย
เออว่ะพี่เปิดอยู่ไหม โอเค ปิดอยู่ เยี่ยมไปเลย พี่คิดว่าปุ่มมันน่าจะ
อยู่ไหนนะพี่เฮ้ยมันมีข้างบนต้องไปข้างบน
ครับ ไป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  ตรงนี้มันเหมือนแบบเคยจำได้ไหมแบบหมออ่ะ
อ๋อ
ให้ขึ้นมาดูหรือเปล่า
ใช่พี่เป็นหน้าเขานี่นะ
โคตรเท่เนาะ
อืมเดี๋ยวนะผมหาก่อนซูม
พี่คิดว่าอยู่หลังเนี้ย หลังธงอ่ะ
หลัง หลังธง
ปุ๊บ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 
ใช่เหรอพี่
ปุ๊บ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 
มันมีโอกาสที่จะเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปได้ หลังธง
นี่ไง
นะ
มาดู
เดี๋ยวนะ
โคตรจะเนียน
ผมเดินผ่านแล้วผมได้ pickaxe มาได้ไงอ่ะ สองอันเลย
เอามาไหมพี่
<laughs> เขาให้ขุนแน่ๆเลยเนี่ย
เดี๋ยวไอ้ขออ่านมาหนึ่ง
โอ้
หินอะไรนะเขาเรียกควักไหม
ได้สักควาพี่
เออเนี่ยเขาบอกให้หาหินเนี่ยควัก
ที่ไหน
หาตัดโอ้โหมาถึงก็เจอเลยชิบหาย
ไหนพี่
เนี่ย
พี่เหรอ แล้วก็ปุ่ม
เอาด่านนี้ง่ายมากอะ บาจานนะผมเรามาดูบาจานแคนาดาแคนาเดียน
อ่าแล้วปุ่ม
แคนาเดียน
แคนาเดียนนะพีพีต้องพีพีพี่
บุ้มมันมีสองฝั่งเลยพี่ไปทางนี้นะ
เนาะ มันเดอะแมส เขาวงกต
โคตรจะเถื่อนอะ ทางนี้ไว้ได้โอ้โหเขาวงกตจริงๆด้วย
พี่ผมว่ามันต้องอยู่ในธงเนี่ยใน
กูนี่ตันเลยครับ
แบนเนอร์
โอ้โหไม่อยู่ในธงบูม
อยู่ไหนพี่อยู่หน้าพี่เลยนะ
มาพี่มาพี่ มาดูดิ
อยู่หน้าพี่เลยนะ
เหมือนมาเจอทางตันแล้วมันแบบมาเจอพอดีอะ มานี่มานี่มานี่
ผมไปผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไป มาละ
นี่นี่นี่
เอ้า
what
นี่นี่นี่โอ้ยเบียดเบียดเบียด เนี่ย
โอเคป้ายวิกสไตล์ใช่ไหมคนนี้เดี๋ยวขอขึ้นเอ้ย
เอา
เสียงอะไรวะ ขอปิดเสียงไปเลย ขอเสียงหน่อย
เฟียนี่ไงพี่
Holy shit ไอ้บูมไอ้บูม
เอากลับไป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 
ดีนะที่กูไม่บอกไป
ทีพีมาแบบพี่
ทีพีมาเลยทีพีมาเลย
พี่เขา เล่นเป็นพีฟูหมูไม่ใช่เหรอ
แล้วมันแล้วมันเฮ้ยเจอ เฮ้ยโอ้โหตาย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 บูมทีพีมาดิบูม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหนีซอมบี้อีกแล้วนะ อะไรเนี่ย
บูม
ครับพีพีอะไรพี่
ทีพีไปเลยทีพีเลย
พีพีนะผมลืม
ทีพีชิบหายละ
ชื่อตัวเองก็ตามชื่อพี่ใช่ไหม
ไม่ทันแล้ว
อ๋อ
ไปเรา
เอาไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อยู่นี่ ผมอยู่นี่
โอเค ตอนนี้ยังไงแล้ววะอ๋อที่ขุดที่ขุด
พี่ขุดอยู่ไหนตรงนี้
นี่นี่นี่ตรงนี้
มันขุดเราเรียบร้อยแล้วพี่
ไปแล้วรู้
มันแวะก็ทางนี้ พี่เปลี่ยนพี่ฟูดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้แล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจึ๊บแล้วก็เลี้ยว ขวา
อ้าวหามั่วผมมั่ว
โอ้โหเฮ้ย
พี่มาได้ไงเนี่ยมาได้ไงเนี่ย
จัดการมันก่อน
พี่
เดี๋ยวใจเย็นนะ
พี่ฟูยังเนี่ย พี่ฟูแล้วทำไมมัน
เป็นเอ้ยนี่มัน hard นี่
เอา
มันปรับเองนะมันเกมปรับเอง
ขุดทิ้งได้ไหมเนี่ย
อ๋อมาถึงพอถึงด่านนี้มันปรับแบบ
ตาย
hard เลยอะ
เอาเป็นตามกฎเกมของเขาหรือเปล่า
น่าใช่ตอนแรกพี่ปรับเป็น peaceful ไง
button lock อะ
ฮะมันบอกแล้วนะ
button lock ลุก
นี่ไงเจอแล้ว
อ้าวกดพี่
กัปตันสปาร์เกิล เป็นเลเวลสุดท้ายแล้วใช่ไหมเนี่ย
ไอ้เราผมไอ้เราผมไอ้เราผมต้องไปหาเอง นะนี่ไง ไอ้นั่นผมไอ้นั่นผม
ของไม่
นี่อะไรอะ
ที่ขุดมันไม่เกี่ยวกันนี่หว่าไม่เกี่ยวที่ขุดเลย
เจลลี่
เขาบอกว่าอะไร
เจลลี่
พาเธอเขาบอกว่า
ผมปรับ
อะไรสักอย่างหนึ่งชิบหายละ ตรงนี้มันน่าจะมีใบอยู่ ปึ๊บ
Survival Mode เอา
use your head no but
ก็ ทุบไปแล้วใน Survival Mode
no
ไม่ผมต้องทุบหน้ากับตันสตาร์เข้าผมเหรอไม่
แล้วเขาทุบเนี่ย นี่
ไม่ผมขอ ใช่เหรอ
ไม่ใช่นี่
ผมขอดูข้างบนก่อนนะ
พี่ตั้งไว้ที่สลามไม่ใช่สลามก็ไม่ใช่เหมือนกัน
เขาบอกคือเจลลี่บอทพี่
โอ้ตะ
ฝนตก เคลียร์พี่
บูม พี่เจออะไรที่มันดีกว่าฝนอีก ลงมา
อะไรพี่
พี่แบบพี่จะลองนี่ไง ลองเปลี่ยนหัวจะใส่หัวไปเจอ
ปุ่ม
ปุ่มบนหัว แบบจะลองเปลี่ยนเล่นๆอ่ะจะลองเปลี่ยนไปเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาพี่
บูม
ดู
พี่รู้ว่าไอดอลน้อง
นี่หัวผมไอดอลผมไอดอลผมไอดอลผมแฮ่
เอาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเป็นตัสปาร์เคิล
go โอ้เอ้าจบแล้วเหรอ
จบแล้วพี่ก็มียูทูบเบอร์อยู่5 คน
โอเคครับผมมาละหมาดนิดนึงหน่อย ขอบคุณสำหรับการเล่นครับผมเขาบอกแล้วก็คุณโชคดีมาก
อ่า party room พี่ห้อง party room
ไหนไหนมาที่รูปไหนนะอ๋อนี่ใช่ไหม
ห้อง party room
เยสเรายืนกับคนดังอ่ะผมยืนกับไอดอล
ไอดอลผมไอดอลผมไอดอลผมนี่ขอท่าหน่อยสวัสดีกับตัสปาร์เคิลเราได้เหมือนกันเลย
เย่เว้ย เย่ ฝาแฝด
เอาพี่บังผมพี่บังผมเป็น
ฝาแฝด
โอเค
เราเจอฝาแฝดครับผม
ผมกับตัสปาร์เคิล
มียูทูบเบอร์อะไรอีกบ้างเนี่ย Let's Game เหรอ Let's Game Film เหรอ คนเขาชื่ออะไรนะครับผม
ไหนพี่
คนนี้เขาชื่ออะไรคนสร้างแมปอะ Let's Game เหรอ
เลดเกมเมอร์ฟรีผมตรงข้างก็มี
อ๋อเนี่ยไปเลย
ไหนอะ หัวเขาเนี่ย
ขโมยเสื้อแม่งขโมยกางเกงรองเท้า โอเคครับผมอย่าลืมนะ remember to subscribe ครับผมอย่าลืมไป subscribe เขาด้วยนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุ้ม
เดี๋ยวเราสู้กันเนี่ยนักเหมือนคนนี้ไงพี่เขาเป็นนักพีพีเราต้องพีพีครับนี่ อืม อืม ตีแทบไม่โดนเลย
เลือดจะลดไหมเนี่ยชิบหาย
ชุดก่อพัง ทั้งสี่ผีใครคือผู้ชนะ
ไอ้เจ้าบ่ฮอเจ้าบ่ฮอเจ้าบ่ฮอ
เอื้อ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  no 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 เอื้อ
เย่ <laughs> บ้าบุ้มปิดคลิปเลยบุ้ม
โอเคชอบกดไลค์ชอบมากกดสั่นไม่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เออ ชิบหาย